กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เล่นกับน้ำซึ่งเราจะเซตไว้ด้านนอกนะคะ มันจะเป็นการ sorting หรือว่าการแบ่งแยกประเภท โดยเริ่มเนี่ยอยากให้คุณครูเนี่ยแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมด เพื่อให้เด็กเนี่ยได้สะสมคำศัพท์ไปด้วย วันนี้เราจะทำกิจกรรมในการแยกประเภทของสิ่งของโดยใช้ทักษะการตักนะคะ ภาชนะนี้เราเรียกว่ากะละมังนะคะกะละมังใส่น้ำนะ เรามีกระปุกทั้งหมด2อัน1และก็2กระปุกแรกเราจะใส่ ฝาขวดสีฟ้านะคะ กระปุกที่2เราจะใส่หลอดนะคะอันนี้เราเรียกว่ากระปุกนะ โอเค ต่อมาเรามีกระชอนทั้งหมด2อันอันนี้เรียกว่ากระชอน และทั้งหมดเนี่ยเราจะใส่ภาชนะที่เรียกว่าถาด เรียกว่าถาด วิธีการนะคะ ให้เราเอา หลอดทั้งหมดเนี่ยเทลงไปนะ เทให้หมดเลย ต่อมาก็จะ รวมกันไปเลย นะ เด็กๆสามารถเล่นได้ ไม่เกิน2คนนะเพราะเรามีกระชอนให้2อันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันให้เด็กๆค่อยๆตักซึ่งมันก็จะได้ใช้ทักษะของมิติสัมพันธ์กล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็ได้สนุกไปด้วย ในกระปุกนี้เราจะใส่ ฝาขวด และกระปุกนี้เราก็จะใส่ หลอดนะ แล้วก็เราก็จะให้เด็กๆเนี่ยตัก แล้วก็แยกประเภทมันก็เหมือนการ แยกขยะไปในตัวด้วยนะซึ่ง วัสดุที่คุณครู จัดหาเนี่ยจะเป็น3อย่างก็ได้นะคะ จะเป็นฝาขวดแบบนี้จะเป็นหลอดแบบนี้หรือจะเป็น วัสดุเพิ่มเติมอีกสักอย่างหนึ่งแล้วก็หากระปุกมาสัก3อัน ถ้าเราไม่ใช้หลอดเราสามารถที่จะหาสิ่งอื่นมาก็ได้ค่ะ เป็นของที่แบบเด็กตักเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด็กเขาก็จะรู้สึกสนุกไปด้วยนะคะเราก็จะให้เด็กเนี่ยทำจนเสร็จเลยนะทำจนเสร็จเลยนะคะ จะไม่ให้เด็กๆทิ้งครึ่งๆกลางๆนะคะแล้วไปเล่นสิ่งอื่น เราจะสอนเด็กให้ทำจนเสร็จนะคะเพื่อที่จะได้ฝึกนิสัย ไม่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆเนาะฝึกนิสัยให้ทำให้มีความจดจ่อทำกิจกรรมจนเสร็จ แยกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีแต่หลอดอย่างเดียวแล้วเรามีหลอด2หรือ3สีเราก็สามารถแยกโดยใช้สีของหลอดแยกก็ได้นะแล้วแต่ว่าคุณครูจะใช้เทคนิคไหนนะคะโอเค ทีนี้บอกเด็กค่ะว่าเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไว้ในลักษณะเดิมแบบนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่คนอื่นจะได้มาเล่นได้นะคะ กิจกรรมนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ